ที่เข้ากับช่วงนี้มากครับ
ครับ
ต้องอยากรู้พี่เอจะเดาได้ไหมว่าผมจะร้องเพลงอะไรช่วงนี้ผมมีผลงานอะไรของผมเรื่องละครเรื่องใหม่ของผมครับ ไม่ใช่เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษไม่ใช่ครับ
เอาเหรอครับ
<laughs> คือผมชอบบอกว่าละครผมมีตอนนี้มีละครเรื่องใหม่ครับคุณชายรณพีกับมารีรันครับผม
ครับ อ๋อ
และแล้วพอละครเรื่องใหม่ของผมออกผมก็คงจะร้องเพลงจากละครไม่ได้หมายความว่าไม่ร้องไม่ได้ใช่ไหมครับผม
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีเพลง
เอ๊ะรณพี on air วันแรกตอนไหนครับน้องเจมส์
วันแรกเอาวันแรกจริงๆเลยป่ะครับ วันที่17ตอนนี้เดือนนี้กรกฎาคมใช่ไหมแต่ว่าวันแรกมีใครจำได้หรือเปล่าว่ารณพี on air คืนแรกอะไรนะครับ15 มิถุนาโอ้โหเขาจำแม่นมากเลยครับคือ
พศพศ
2อะไร25อะไรอย่างนี้นี่มัน56ป่ะครับ2556ครับพี่เอ
นั่งลงหน่อยนะครับนั่งลงหน่อยนะครับ
ที่รักจะนั่งลงจากที่รัก
อ่า
ที่รักที่รักนั่งลงหน่อยจ้า มา ก่อนที่พวกเราจะเข้าไปกินข้าวกันไปทำกิจกรรมกันเพิ่มเติมนะครับพี่เอก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามาอยู่กันข้างหน้าตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนนะครับผมเรียนจบแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ยังค่ะ
เลิกเรียน ไม่เลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้วโอเคดีมากครับ
ช่วงนี้สอบอาจารย์เลยปล่อยเร็วเพราะวันพุธนี้สอบแล้วใช่ปะ สอบวันพุธใช่ป่ะคะ
<laughs> ดีครับดีใช่ไหมครับ
หรือว่าสอบเสร็จวันพฤหัส
สู้ๆนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มาด้วยนะครับ ไอเด็กๆวัยรุ่นขอเสียงหน่อยเร็ว วัยรุ่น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  วัยรุ่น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 ครับ ดีมากครับ
ระวังฟันปลอมหลุดนะคะระวังฟันปลอม
คนที่ไม่กรี๊ดนี่คือไม่วัยรุ่นเหรอครับผม
ไม่ค่ะฟันปลอมหลุดระวังฟันปลอมหลุด
อ๋อฟันปลอมเดี๋ยวจะกินตำแหลไม่ได้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจจริงๆผมก็ขอบคุณพี่เอด้วยครับที่คอยเป็นกำลังใจให้ผม
ครับขอบคุณน้องเจมากๆด้วยครับ
ในละครเรื่องข้าบดินทร์นะครับแล้วก็เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษครับ
ครับผม ทุกเรื่อง และทุกเรื่องต่อไปครับน้องเจม
และทุกเรื่องต่อไปนะครับขอบคุณมากครับพี่เอ
มีแต่คนถามว่ามีเรื่องต่อไปอีกไหม
มีเรื่องต่อไปอีกไหมก็ตอนนี้ก็มีเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษใช่ไหมครับผมแล้วก็
ครับ ก็เป็นเรื่องต่อเรื่องไป
ใช่แล้วก็เรื่องต่อไปก็รอติดตามอาคมครับผมก็ติดตามข่าวสาร ยังบอกไม่ได้ครับแต่คือบอกได้แค่นี้ว่ามีคุยกันไว้แต่ว่ารอ confirm สุดท้ายทีแล้วกันนะครับตอนนี้ก็โฟกัสเพียงชายคนนี้ไปก่อนนะครับผม จะไม่ร้องเพลงนี้ไม่ได้นะครับผมไปฟังกันดีกว่าครับอย่าบอกฉันว่าให้ไปครับ จำกันได้ป่ะเพลงนี้ โปรดทบทวน โปรดเห็นใจ หากเยื่อใย เธอนั้นยังมีให้กัน ขอบคุณข้างหน้านะครับ อย่าลิดรอน ความสัมพันธ์ หลบหน้ากัน อย่างนี้มันได้อะไร อย่าบอกฉันว่าให้ไป อย่าผลักไสได้หรือเปล่า ความรักระหว่างเรานั้นยังไม่ถึงคราวต้องเดินจากกัน ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ ให้เข้าใจ ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร อย่าใจร้ายเกินไป นะเธอ โอเค ไม่เข้าใจ ใช่ไหมครับ เหตุผลใด ทำให้เธอต้องเฉยและชาอย่างนี้ อย่างเงียบไป บอกฉันที หากไม่ดี ก็พร้อมจะแก้ตัว โอ้ยอย่าบอก และอย่า ความรัก ครับ ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ ให้เข้าใจ ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร ครับอย่าใจร้ายเกินไป ครับอะไรนะครับขอเหรอครับ พร้อมกันนะครับ เพลงสุดท้ายแล้วนะ One two let's go อย่าบอกฉันว่าให้ไป อย่าผลักไสได้หรือเปล่า ความรักระหว่างเรานั้นยังไม่ถึงคราวต้องเดินจากกัน ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ ให้เข้าใจ ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร อย่าใจร้ายเกินไป นะเธอ Oh yeah yeah ยังไม่พร้อมทำใจ อยากใจร้ายเกินไป นะเธอ Oh yeah
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกรอบค่ะ
ขอบคุณครับผม ข้างหลังกรี๊ดด้วยไม่ได้ยินเลยอะข้างหลังอะ